บอลยาวครับจังหวะนี้แล้วหลุดไปเลยครับบอลเปิดของรณยศครับไปถึงคิมโบยอง สับขาหลอกอนุสรณ์แล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ตัวคิมโบยอง นาทีที่
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งจังหวะของระยองครับเทพิทักษ์ให้ จักรีเบิ้ลแล้วกายาโดยิงเล่นผ่านเสียบเสาอย่างยอดเยี่ยมครับนาทีที่ ช่วงประมาณราวเขาได้อีกหนึ่งลูก ต้องชมว่าจังหวะเขาทำสวยครับจักรีเบิ้ลมาแล้วกายาโดยิงอย่างเลือดเย็นเลย เขามีส่วนกับทุกประตูของเกมนี้ครับประตูแรกก็ยิงฟรีคิกอีกสองลูกก็จ่ายให้เพื่อนยิงแล้วก็จบที่เขายิงเอง สี่ศูนย์ ครับระยอง
ให้นครปฐมดูดีขึ้นมาครับแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามามงสกัดไม่ดีมาเข้าทางโจนาธานเบนาโดได้จริงตรงนี้โอ้โหเต็มข้อเลยครับ จากจังหวะเปิดของธนวัฒน์มนตรีครับอดิศรมงสกัดไม่ดีมาเข้าทางเบนาโดล่อเป้าแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ แนวรับของอยุธยามงสกัดกันพลาดด้วยครับแล้วเบนาโดจบลูกนี้นี่เช็ดคานเข้าไปเลยครับ ยิงโหด
ย้ายมาในเลขสองมงทำประตูขึ้นนำแต่จากนั้นแนวรับ ของอุดรธานีสกัดบอลไม่เด็ดขาดครับไปเป็นการตั้งให้กับทางเอวันโดปอลิสตาวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้ ตีเสมอกับนครศรีในนาทีที่สิบแปดนะครับ ลูกที่สิบของ
บอลมาที่ธนวิทย์จ่ายให้กับณัฐวัฒน์สวนแก้วดึงเข้าขวาแล้วจัดลูกนี้บอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสุดสวยครับ จังหวะพลิกมาของเข้าขวาแล้วยิงหักข้อครับโอ้โห ทำคนเดียวสองประตูครับณัฐวัฒน์สวนแก้วศูนย์หน้าที่ยืมตัวมาจากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆครับณัฐวัฒน์สวนแก้ว